สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ADSReport โดยนิรนาม Adder นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่จะใช้ Pixel นะครับ โดยวันนี้ผมจะมีโค้ดในการสร้าง Pixel นะครับ โดยวิธีการง่ายๆเลยครับ เปิดมาที่ตัวจัดการโฆษณาครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าธุรกิจครับ หลังจากเข้ามาที่การตั้งค่าธุรกิจแล้วหน้าตาจะเป็นแบบในภาพเลยนะครับ แล้ววิธีการนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมีบัญชีโฆษณาครับ ก็คือบัญชีตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่ๆอ่าถ้าสมมติเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้กดตรงนี้ เราจะไม่เห็นคำว่าอ่าเราต้องเข้าที่มาของข้อมูลก่อน แล้วก็จะมากดที่ Pixel แบบนี้มันจะเพิ่มไม่ได้ครับ เนี่ยมันจะเพิ่มไม่ได้ มันต้องมีเว็บไซต์ก่อน แต่ผมจะไม่ใช้ครับ ผมจะใช้โค้ดในการสร้าง วิธีการสร้างนะครับอ่าให้พี่ๆนะครับ เปิดมาหน้า Pixel นี้ กดคลิกขวาครับ Inspect ครับ แล้วก็กด Console เลยครับ โอเค ผมเคลียร์เลย หลังจากนั้นนะ ผมก็เตรียมโค้ดที่ผมเตรียมไว้เลย ใส่เข้าไป โดยที่อ่าพี่เห็นไหมครับ ตรงอันเนี้ยครับ ตรงคำว่า Account ไอ ดี นะครับ เนี่ยของผมลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสามห้า นะครับ ผมเอามาจากตรงนี้นะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ หนึ่งหนึ่งสามห้า เอามาจากตรงนี้นะครับ โอเค ผมไปตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมขอกดใหม่ โอเค ผมกดมาตรงนี้ Inspect กดมาที่ Console แล้วผมก็ใส่ไปเลยครับ พี่ๆดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น โอเค ผมกดมาแล้ว กดรีใหม่นะครับ เป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้พิกเซลมาเลยครับ โดยที่ไม่ต้องมีเว็บไซต์หรืออะไรเลย เราก็สามารถสร้างพิกเซลด้วยโค้ดนี้ได้ครับ วิธีการมีแค่นี้เลยครับ ไม่ยากเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ